กาฬวฬิยะเศรษฐี ผู้ได้ขุมมหาสมบัติจากยักษ์ อานุภาพของบุญนั้นมีพลังมหาศาล เมื่อบุญส่งผล อะไรอะไรก็ต้านไม่อยู่ คนที่ยากจนมาแต่เกิด แต่หากมีใจเป็นบุญกุศล ย่อมอาจแก้ไขให้กลับรวยขึ้นมาได้ในทันใด การให้ผลของบุญนั้นท่านว่าเป็นอจินไตย คิดตามและเข้าใจได้ยาก บางคนอาจไม่เชื่อเลยก็เป็นได้ แต่คนที่จนแล้วกลับรวยขึ้นมาทันใด ด้วยผลของบุญนั้น เคยมีมาแล้วในอดีต ดังเรื่องกาฬวฬิยะเศรษฐี ที่มีสมบัติมาก มากจนไม่อาจคำนวณนับได้ในครั้งพุทธกาลนั้น มีปรากฏได้บันทึกเอาไว้อีกท่านหนึ่ง ดังที่จะเล่าต่อไปนี้ แต่เดิมนั้น ท่านและภรรยาเป็นคนยากจนเข็ญใจมาก ข้าวแต่ละมื้อก็แทบจะไม่มีกิน แต่เมื่อท่านและภรรยาพร้อมเพรียงกัน ตัดความตระหนี่แล้วถวายอาหารในส่วนของตน ถวายแด่พระอรหันต์ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ ด้วยผลบุญนั้นเอง จึงทำให้ท่านและภรรยากลายเป็นมหาเศรษฐีภายในเจ็ดวันเท่านั้น ซึ่งทรัพย์สมบัติที่เกิดขึ้นกับท่านทั้งสองนั้น ก็เป็นสมบัติที่เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บอย่างคาดไม่ถึงทีเดียว คือเป็นสมบัติที่ยักษ์ได้รักษาไว้ เรื่องราวของท่านน่าศึกษา เรามาติดตามกันต่อไป ณ มหานครราชคฤห์ นครอันยิ่งใหญ่แห่งแคว้นมคธ ได้มีชายยากจนเข็ญใจคนหนึ่ง นามว่า กาฬวริยะ ในแต่ละวัน เขาต้องทำงานรับจ้าง เพื่อนำทรัพย์ที่ได้มาเลี้ยงตนและครอบครัว เขามีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก ต้องเหนื่อยยากไม่เว้นแต่ละวัน แม้จะยากจน แต่เขาก็เป็นผู้โชคดีที่มีปัญญาเป็นหญิงมีปัญญา และมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา เช้าวันหนึ่ง ขณะที่นางกำลังจัดเตรียมอาหารเช้า ซึ่งมีเพียงข้าวยาคูและน้ำผักดอง เพียงเล็กน้อย ให้สามีอยู่นั้น พระมหากัสสปะเถระ ท่านได้ออกจากนิโรธสมาบัติที่ท่านได้เข้ามาแล้วเป็นเวลาเจ็ดวัน พระเถระได้รำพึงขึ้นว่า วันนี้ เราจะทำการสงเคราะห์ใครหนอ จึงได้เห็นภรรยาของกาลวริยะเข้ามาในญาณทัศนะของท่าน ท่านมองเห็นว่า หากพวกเขาได้ถวายอาหารบิณฑบาตแด่ท่าน สมบัติใหญ่จะบังเกิดขึ้นแก่บุคคลทั้งสอง เมื่อได้เห็นดังนี้แล้ว พระเถระจึงครองจีวรอุ้มบาตร แล้วไปยืนอยู่หน้าเรือนของนายกาลวริยะ ฝ่ายภรรยาของกาลวริยะ เมื่อเห็นพระมหากัสสปะมายืนบิณฑบาตอยู่หน้าเรือนของตน นางดีใจมากคิดว่า นานแล้วหนอที่เราไม่ได้ทำบุญถวายทาน ก็บัดนี้ เนื้อนาบุญมายืนอยู่ณเบื้องหน้าเราแล้ว อีกทั้งไทยธรรมของเราก็มีอยู่ อย่ากระนั้นเลย เราจะถวายอาหารนี้แด่พระคุณเจ้ากัสสปะ คิดดังนี้แล้ว จึงเข้าไปนิมนต์พระเถระให้รับบาตร แล้วจึงใส่ข้าวยาคูที่ตนเตรียมไว้ทั้งหมด ลงในบาตรนั้น โดยมิได้นึกว่าตนและสามีจะบริโภคอะไร นางได้ตัดความตระหนี่ให้หลุดขาดจากใจ แล้วน้อมถวายอาหารทั้งหมดแด่พระเถระ ด้วยความปลาบปลื้มยินดี แล้วได้แจ้งเรื่องนี้ให้แก่นายกาลวริยะ ผู้เป็นสามีได้รู้ ฝ่ายนายกาลวริยะได้ฟังว่า ภรรยาได้นำเอาภัตตาหารของตน ถวายทานแด่พระคุณเจ้ากัสสปะแล้ว เขาปิติยินดีอย่างยิ่ง ได้อนุโมทนาในบุญที่ภรรยากระทำ ฝ่ายพระมหากัสสปะ เมื่อได้รับบิณฑบาตแล้ว ท่านได้กลับไปยังมหาวิหาร เข้าเฝ้าพระบรมศาสดา แล้วน้อมถวายข้าวยาคู ที่เพิ่งได้จากการบิณฑบาตแด่พระพุทธองค์ พระศาสดาทรงรับเอาแต่เพียงพอสำหรับพระองค์ แล้วทรงถวายต่อให้กับพระภิกษุรูปอื่น ด้วยพุทธานุภาพ ข้าวยาคูส่วนที่เหลือนั้น มีเพียงพอสำหรับพระภิกษุถึงห้าร้อยรูป ครั้นแล้วพระมหากัสสปะเถระ จึงได้ทูลถามพระบรมศาสดา ถึงผลบุญที่นายกาลวริยะและภรรยาจะได้รับ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์ว่า ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ พวกเขาจะกลายเป็นมหาเศรษฐีภายในเจ็ดวัน ข่าวที่ว่า นายกาฬวริยะและภรรยา จะได้เป็นมหาเศรษฐีนั้น ได้แพร่สะพัดไปทั่วเมือง มหาชนต่างคลางแคลงว่า ทรัพย์มหาศาล จะบังเกิดขึ้นกับบุคคลทั้งสองได้อย่างไร ทั้งคอยดูว่า คำพยากรณ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า จะเป็นจริงหรือไม่ ครั้งนั้นเอง พระราชาได้เสด็จเลียบพระนคร พระองค์ทอดพระเนตรเห็นโจรคนหนึ่ง กำลังถูกลงทัณฑ์ด้วยการถูกเสียบหลาวปักประจานอยู่นอกพระนคร โจรผู้นั้นเห็นพระราชาแล้วก็ร้องตะโกนขึ้นว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ขอพระองค์ได้โปรดส่งอาหารที่พระองค์เสวย มาให้ข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้าพระองค์หิวเหลือเกิน ฝ่ายพระราชา ทรงเห็นสภาพของโจรแล้ว ด้วยความสงสาร จึงทรงรับคำของโจรนั้น ว่าได้สิ เดี๋ยวเราจะส่งอาหารมาให้ ดังนี้แล้วจึงเสด็จกลับสู่พระราชวัง เมื่อพระราชาจะเสวยพระกยาหารในเวลาเย็น ทรงระลึกถึงพระดำรัส ที่พระองค์ทรงรับปากว่า จะส่งพระกยาหารของพระองค์ไปให้โจร ครั้นทรงนึกได้ดังนี้แล้ว จึงทรงรับสั่งให้เจ้าหน้าที่ตีกลองป่าวร้องว่า ผู้ใด สามารถนำอาหารนี้ไปให้แก่โจรนั้นได้ จงมารับเอาทรัพย์หนึ่งพันกหาปณะนี้ไป เจ้าหน้าที่ ได้ตระเวนตีกลองป่าวร้องอยู่ถึงสามครั้ง ก็ไม่มีผู้ใดกล้ารับอาสา เพราะเหตุที่ว่า ในเวลากลางคืนภายนอกพระนครนั้น ล้วนเต็มไปด้วยอันตรายต่างๆ ทั้งภัยอันเกิดจากภูตผีปีศาจสัตว์ร้าย กระทั่งภัยที่เกิดจากโจรผู้ร้าย แต่เมื่อภรรยาของนายกาฬวริยะ ได้ยินข่าวนี้เท่านั้น นางก็ขอรับอาสาทันที โดยมิได้พรั่นพรึงต่อภยันตรายใดๆ พวกราชบุรุษเห็นว่า ไม่มีใคร กล้าที่จะรับอาสาอีกแล้ว มีแต่ยอดสตรีนางเดียวนี้เท่านั้น จึงได้นำนางไปแสดงตัวต่อพระราชา พระองค์ทรงเห็นแล้วก็ทรงมีเมตตาต่อนางยิ่งนัก ตรัสถามถึงหนทางที่จะต้องไปว่า เธอทราบดีหรือไม่ว่า ในหนทางน่ะมีอันตรายรออยู่ และน่าหวาดกลัวเพียงไร เมื่อได้รับคำยืนยันอย่างมั่นใจ จึงให้นางปลอมตัวเป็นชาย ผูกสอดอาวุธอย่างครบครัน แล้วให้ถือเอาถาดอาหารสำหรับเสวยของพระองค์ออกจากพระนครไป ภายนอกพระนครในยามดึกสงัดนั้นมืดมิดยิ่งนัก แต่นางก็เดินไปด้วยความองอาจ กระทั่งเดินมาถึงโคนต้นตาลใหญ่ต้นหนึ่ง อันเป็นที่สิงสถิตของยักษ์ตนหนึ่งชื่อ ทีฆตาละ เมื่อยักษ์นั้นเห็นมนุษย์เดินเข้ามาในเขตที่อยู่ของตน จึงร้องทักขึ้นโดยน้ำเสียงอันน่าสะพรึงกลัวว่า หยุด เจ้าจงหยุดเดี๋ยวนี้ บัดนี้เจ้าได้กลายเป็นอาหารของข้าแล้ว ฝ่ายภรรยาของนายกาลวริยะ แม้จะหวาดกลัวต่อยักษ์ แต่นางก็ควบคุมสติเอาไว้ได้ หยุดยืนนิ่งอยู่ แล้วได้ใช้ปัญญาโต้ตอบกลับคืนว่า เจ้าน่ะกินเราไม่ได้หรอก เราไม่ได้เป็นอาหารของเจ้า แต่เราน่ะเป็นทูตของพระราชา จะนำเอาอาหารไปมอบให้บุรุษผู้ถูกหลาวเสียบอยู่ ทีฆตาละยักษ์ได้ฟังดังนั้นจึงถามนางว่า เจ้าบอกว่าเป็นราชทูต แล้วเจ้ามีอะไรเป็นเครื่องยืนยันล่ะ นางจึงบอกว่า ก็ถาดอาหารสำหรับพระราชาทรงเสวยนี่ไงล่ะ เราจะนำไปยังตะแลงแกงสำหรับประหารชีวิต ซึ่งมีบุรุษคนหนึ่งถูกเสียบหลาวอยู่ ยักษ์จึงถามว่า ถ้าอย่างนั้น เจ้าจะสามารถนำข่าวของเราไปสักข่าวหนึ่งได้ไหม เมื่อนางตอบว่าได้ ยักษ์นั้นจึงกล่าวว่า ขอให้เจ้าแจ้งข่าวว่า บัดนี้นางกาลีผู้เป็นธิดาของสุมนเทพ ภรรยาของทีฆตาละยักษ์ ได้คลอดบุตรแล้ว เมื่อกล่าวดังนี้แล้ว ทีฆตาละยักษ์ ได้มอบขุมสมบัติใหญ่เจ็ดขุม ซึ่งมีอยู่ที่โคนต้นตาลใหญ่นั้นให้กับนาง เพื่อเป็นค่าตอบแทน ขณะที่เดินไป ภรรยาของนายกาลวลิยะ ก็ป่าวร้องแจ้งข่าวของทีฆตาละยักษ์ไปพร้อมกัน ข่าวนี้ก็แพร่สะพัดไปทั่วในหมู่อมนุษย์ กระทั่งสุมนเทพซึ่งกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางสมาคมของยักษ์ทั้งหลาย ได้ยินเสียงร้องประกาศข่าวนั้นก็บังเกิดความยินดี จึงกล่าวว่า มนุษย์คนหนึ่ง นำข่าวอันน่ายินดีมาป่าวร้อง พวกท่านจงไปเรียกเขาเข้ามา ท่านสุมนเทพ ได้ฟังข่าวอันน่ายินดีจากปากของนางอีกครั้ง ก็ทั้งดีใจและเลื่อมใสในความกล้าหาญของนางยิ่งนัก จึงกล่าวว่า ขุมทรัพย์จำนวนมาก ที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้นี้ เราขอยกให้เจ้า เมื่อนางได้รับมอบขุมทรัพย์นั้นแล้ว ก็ได้รีบนำอาหารไปให้บุรุษ ที่ถูกตัดสินประหารชีวิต ด้วยการเสียบเหลา รับประทานต่อไป นางเมื่อป้อนอาหารให้เขาเสร็จแล้วก็เริ่มนำผ้ามาเช็ดปากให้ ส่วนโจรร้ายเมื่อได้รับสัมผัสจากมือของนาง ก็รู้ว่าเป็นผู้หญิง จึงคิดหาทางรอดชีวิต ด้วยความคิดว่า จะถอนตนออกจากหลาว เมื่อนางเผลอจึงได้กัดมวยผมของนางไว้ นาง แม้ถูกกัดที่มวยผม แต่ก็ไม่หวั่นไหว เพราะได้เตรียมตัวมาพร้อมแล้ว มิได้หวาดกลัวแต่อย่างใด ได้ชักดาบที่เหน็บเอาไว้ตัดมวยผมนั้นจนขาด แล้วก็เดินทางกลับในทันที ภรรยาของกาฬวลิยะ เมื่อได้กลับมาภายในพระนครแล้ว ก็รีบเข้าเฝ้าพระราชาในทันที ได้ทูลเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ทรงทราบ พระราชาตรัสถามว่า เรื่องที่เธอเล่ามาทั้งหมดนั้นน่ะเป็นความจริงหรือ เธอได้นำอาหารไปให้บุรุษ ที่ถูกเสียบหลาวจริงละหรือ นางจึงทูลรับรองว่า เป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน ถ้ายังแคลงพระทัยอยู่ ก็ขอจงส่งราชบุรุษ ไปดูมวยผมที่หม่อมฉันตัดไว้ ในที่ตะแลงแกง ซึ่งบุรุษนั้นถูกเสียบหลาวเถิด พระราชาทรงสดับเท่านี้ ก็ทรงหายแคลงพระทัย ได้ส่งราชบุรุษ ไปนำเอาทรัพย์สมบัติจากขุมทรัพย์ทั้งสองแห่ง มาในวันนั้น ทรัพย์ทั้งหมด เมื่อนำมากองรวมกันที่พระลานหลวงแล้ว ได้มีจำนวนมหาศาล พระราชาจึงประกาศ ในท่ามกลางมหาชนที่มาชุมนุมกัน เพื่อดูทรัพย์ที่มากมายนั้นว่า ทรัพย์ที่มากขนาดนี้ ของคนอื่นในพระนครนี้มีบ้างไหม ก็ทรงได้รับคำตอบจากชนทั้งหลายว่า ไม่มีพระเจ้าค่ะ ในที่สุด พระราชาจึงทรงรับสั่ง ให้นายกาฬวลิยะ สามีของนางเข้าเฝ้า แล้วทรงมอบฉัตรเศรษฐีให้ แต่งตั้งนายกาฬวลิยะ ให้ดำรงตำแหน่งเศรษฐีประจำเมือง จำเดิมแต่นั้นมา ภายในวันที่เจ็ด นับแต่วันที่ทั้งสองสามีภรรยา ได้ถวายข้าวยาคูแด่พระมหากัสสปะเถระ นายกาฬวลิยะ ได้เป็นเศรษฐีจริง ดังพุทธพยากรณ์ ที่พระบรมศาสดาได้ตรัสไว้ทุกประการ นับแต่นั้นมา กาฬวลิยะ ก็ได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งในจำนวนมหาเศรษฐีห้าท่าน ที่มีสมบัติอัศจรรย์ กระทั่งเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแคว้น เศรษฐีทั้งห้านั้นคือ โชติกะเศรษฐี เมนทกะเศรษฐี ชฎิลเศรษฐี ปุณณเศรษฐี และกาฬวลิยะเศรษฐีนั่นเอง ทั้งนายกาฬวริยะและภรรยานั้น เป็นผู้มีบุญที่หัวใจไม่เกี่ยงเลย แม้ว่าตนเองจะยากไร้ และอาหารนั้นก็หามาได้โดยยาก แต่ทั้งสองก็ยอมสละอาหารของตน ออกทำทาน ซึ่งเป็นสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก เหตุนี้เอง ผลบุญจึงเกิดขึ้นกับคนทั้งสองอย่างเป็นอัศจรรย์ นอกจากนี้ พวกเขายังได้ถวายทานที่ครบองค์ประกอบแห่งความบริสุทธิ์ ที่เป็นเหตุให้แม้ไทยธรรมจะมองดูน้อย แต่ก็ได้บุญมาก เพราะประการแรก ได้ถึงพร้อมด้วยวัตถุทานที่บริสุทธิ์ คือข้าวปลาอาหารที่ได้มานั้น ก็ได้มาโดยการประกอบสัมมาอาชีวะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง ประการที่สอง ถึงพร้อมด้วยบุคคลบริสุทธิ์ คือผู้มารับถวายอาหารนั้น เป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส และเป็นผู้เพิ่งจะออกจากนิโรธสมาบัติ ที่เข้ามาแล้วตลอดเจ็ดวัน และประการที่สามคือ ถึงพร้อมด้วยเจตนาบริสุทธิ์ คือไทยธรรมแม้จะมีน้อย เป็นไทยธรรมของคนยาก ซึ่งเตรียมเอาไว้เพื่อบริโภคเอง แต่เมื่อนางเห็นพระเถระ ก็เกิดความเลื่อมใสอย่างแรงกล้า ได้ตัดใจ สละอาหารมื้อนั้นถวายให้แก่พระเถระ ด้วยความปลื้มใจ ไม่นึกเสียดายแม้สักนิดเดียว ทั้งไม่นึกว่าตนเองจะมีกินอีกหรือไม่ในวันนี้ เมื่อได้ถวายไปแล้ว นางก็ได้นำข่าวบุญนั้นมาบอกสามี แม้สามีก็พลอยปิติยินดี ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับนางไปด้วย ดังนั้น ทานที่ได้ถวายกับพระอรหันต์ด้วยจิตศรัทธาในวันนั้น ผลบุญที่เกิดขึ้น จึงมากมายเกินควรเกินคาด ทำให้ทั้งสองกลายเป็นมหาเศรษฐีภายในเวลาไม่กี่วันเท่านั้น การทำบุญกับเนื้อนาบุญ ด้วยจิตที่เลื่อมใสนั้น เป็นสิ่งสำคัญมาก แม้ไทยธรรมของเราจะมีอยู่เพียงเล็กน้อยก็ตาม แต่ถ้าหากทำถูกหลักวิชาทั้งสองอย่างนี้แล้ว ย่อมมีผลมาก ซึ่งพวกเราโชคดีมาก ที่ได้มาเกิดบนผืนแผ่นดินที่มีพระพุทธศาสนา มีเหล่าพระภิกษุสามเณรเป็นเนื้อนาบุญให้เราได้ทำบุญอยู่ตลอดเวลา ขอเพียงพวกเราร่วมมือร่วมใจกัน และบุญใหญ่ที่เราได้ทำเอาไว้นี้เอง จะเป็นเสบียงสำคัญให้เราไปสู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ ได้ติดตามสร้างบารมีไปกับหมู่คณะ จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม